Come on.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงการอัพพรสวรรค์อันใหม่กันนะคะแล้วก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะว่าอันใหม่นะที่เขาอัปเกรดมานะคะมันต้องอัพอะไรยังไงบ้างนะและแต่ละอันคืออะไรนะบางคนที่เปิดเข้ามาน่าจะแบบงงกันอยู่ใช่ไหมล่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับหน้านี้นะพรสวรรค์ที่เราจะต้องมาอัพนะคะมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเราจะใช้เป็นคะแนนนะคะในการอัพแทนนะเราจะมีคะแนนทั้งหมด18แต้มนะคะเราก็จะอัพไปนะคะตามแต่ละสายของในนี้นะมันจะมีทั้งหมด4สายนะคะเวลาที่เราอัพเนี่ยเราต้องอัพอันแรกก่อนนะเราถึงจะไปอัพในอันต่อๆไปได้นะทุกคนหรือว่าเราต้องอัพให้เต็มด้วยนะเราถึงจะไปอัพ3เงี้ยเราถึงจะไปอัพเกรด ตัวพรสวรรค์ในอันถัดไปได้นะคะ ทีนี้ขออธิบายแบบนี้นะทุกคนมันก็จะแบ่งเป็น4สายแบบนี้นะคะมันจะเป็นสีแดงสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะคะแล้วก็ในแต่ละสายนะมันจะแบ่งเป็นสายย่อย2สายด้วยกันนะอย่างเช่นอันนี้นะคะสีเขียวถ้าเป็นเขียวแบบอันซ้ายนะคะ เราอัพมานะคะ เราอัพมาแบบนี้นะอันนี้สมมติให้ดูนะเราอัพมาเนี่ยเป็นด้านซ้ายแบบนี้นะแล้วสุดท้ายเราก็จะอัพ อันที่เป็น อันสุดท้ายของสีเขียวได้นะคะมันก็จะเป็นแบบ ลด cooldown บวก18นะคะอันนี้เราก็จะอัพแบบนี้ได้หรือถ้าเราไม่อยากอัพแบบด้านซ้ายนะเราสามารถอัพด้านขวานะคะ ถ้าเราอัพด้านขวานะมันก็จะมาอัพเป็น ความเร็ว cooldown skill บวก18ได้เหมือนกันนะคะคือมันก็จะแบ่งเป็นแบบสายย่อยอีกทีนึงนะ ก็คือสีเขียวก็จะมีแบบด้านซ้ายนะแล้วก็ด้านขวาแบบนี้นะเราก็จะแบบ อัพ สาย ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะเพื่อมาเป็นอันสุดท้ายก็ได้หรือถ้าใครแบบ เน้นสีเขียวหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะใช้แต้มแบบเกือบหมดเลยนะทุกคนเหลือแค่2นะจะใช้ทั้งหมด16นะถ้าแบบอัพแค่สายนั้นสายเดียวเลยนะมันจะแบบเหลือแต้มอยู่แค่2เท่านั้นนะแต่ปกติคิดว่าไม่น่ามีใครเล่นแบบนี้นะเพราะว่าน่าจะเอาแต้มที่เหลือนะไปลงกับสายอื่นๆบ้างนะคะแล้วทีนี้เพื่อนๆจะอัพอะไรกันดีนะเราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าแต่ละสายนะมัน คืออะไรเนาะเดี๋ยวมา ดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ สีแดง สีแดงนะ มันก็จะเกี่ยวกับโทสะนะ โทสะคืออะไรนะเพื่อนๆ โทสะก็คือ หลอด ultimate นะ ที่มันเต็ม 100% แล้วเราสามารถกด ulti ได้นั่นแหละ อันนั้นก็คือโทสะนะทุกคน ถ้าเราอัพสีแดง1อันนะ มันก็จะฟื้นฟูโทสะต่อวินาทีบวก 20% นะ อัพใช้เป็น1แต้มนะ แต้มคงเหลือก็จะเหลือแค่ 17 นะคะ หลังจากนั้นนะ ถ้าเราอัพเป็นสีแดงด้านขวานะ มันจะแปลงโทสะความเสียหาย อัพ1อันก็บวก 3% แปลงโทสะความเสียหายคืออะไรนะคะ ก็คือเวลาที่เราโจมตีศัตรูนะคะ เราก็จะได้หลอดโทสะเพิ่มขึ้นนะคะ บวกอีก 3% หรือถ้าอัพไปอีกนะ 2 แต้มก็บวก6เนาะ 3 แต้มบวก9นะ หลังจากนั้นนะ ถ้าเราไปสายนี้ต่อนะคะ มันจะเป็นอันนี้นะ เป็นพรสวรรค์การตรัสรู้นะ ก็คือความเร็วสูงเปลี่ยนโทสะบวก 18% ในระยะเวลา 15 วิหลังจากเราตีเอาชนะศัตรู ก็คือพูดง่ายๆคือหลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้นะ เราจะได้ ปั๊บแป๊บหนึ่งนะคะ 15 วิ โดยการที่ถ้าเรายังตีศัตรูต่อนะ เราก็จะได้บวกอีก 18% นะ ก็คือ damage ที่เราได้นะ ก็จะยิ่งทำให้เรา ได้ใช้ ulti ไวขึ้น ต่อมานะ มันจะเหมือนกันนะ คืออันเนี้ยเป็นขั้วหยางเดือดดาลนะ อันนี้ก็จะเป็นขั้วหยางเดือดดาลเหมือนกันนะ สามารถอัพได้ทั้งหมด 3 แต้มนะ เพื่อแปลงโทสะความเสียหายเป็นบวก3บวก6แล้วก็บวก9นะ แล้วในอันสุดท้ายของสีแดงนะ มันจะเป็นขั้วหยางเฉียงก้าน ก็คือเปิดได้ไหม เปิดไม้ตายจะได้บัฟต้านทานความเสียหาย 20% ระยะเวลา 10 ปี อันนี้คงไม่งงนะทุกคน ก็คือหลังจากที่เรากดอันตินะ เราก็จะโดนตีเบาลงนะคะ เพราะว่าเราได้รับความต้านทานความเสียหาย 20% แต่จำนวนวินาทีเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะทุกคน มันแค่แบบ 10 วิเท่านั้นนะ คือช่วงเวลาสั้นๆนะ อาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังอันติ กำลังจะโดนลุมตีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ความต้านทานตรงนี้มาเพิ่มเติมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีแดงด้านซ้ายมือกันบ้างนะคะ คืออะไรนะ อันแรกเราอัพไปก่อนนะ ฟื้นฟูโทสะต่อวิ 20 เนาะ มันก็จะบวก 20% อันต่อมาเป็นสลับโทสะรับความเสียหายนะ หรือว่าเป็นพรสวรรค์ขั้วหยางสะท้อนกลับนะ อันนี้ ก็คือมันจะคล้ายๆกับ แปลงโทสะความเสียหายเลย แต่อันนี้เป็นในด้านของรับความเสียหายแทน ก็คือถ้าเราโดนตี อันติเราก็จะไวขึ้นนะ มันจะบวก 3.67 แล้วก็ 7.34 แล้วก็เป็น 11% นะ ถ้าเกิดอันนี้มันจะเยอะกว่านะ จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ 11% นะ แต่อันนี้เต็มมันจะเป็นแค่ 9% นะ คือในการรับความเสียหายเนี่ย มันจะบวกเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่า ต่อมานะ เราก็จะอัพนี้ได้นะคะ ก็คือ โทสะเริ่มต้นบวก 15% นะสำหรับคนที่เคย เล่นแบบสายแบบเกิดมาปุ๊บแล้วมีอันติบวกไว้ให้เลย 15% นะก็ต้องอัพมาที่สายนี้นะคะ เพื่อที่เราจะใช้โทสะเริ่มต้นได้ โทสะเริ่มต้นเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ตอนที่เราเกิดครั้งแรกเท่านั้นนะ มันจะบวกให้ 15 แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้รับแล้วนะคะ ก็ อันนี้ แต่สำหรับคนที่แบบต้นเกมต้องการไฟเยอะๆ แบบได้อันติไวๆ ได้เปรียบกว่าคนอื่นก็จะต้องมาอันนี้เนาะ อันต่อมานะขั้วหยางสะท้อนกลับจะเห็นว่ามันเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะ สามารถอัพได้3ขั้นด้วยกันนะ ก็จะเป็นถ้าอัพเต็มก็เป็น 11% เนาะ แล้วก็สุดท้ายเราก็อัพได้นะ อย่างที่บอกนะ ไม่ว่าจะอัพด้านขวาหรือด้านซ้ายนะ มันก็จะถ้าเราอัพเต็มขั้นนะ เราก็จะมาอัพอันสุดท้ายของสายนั้นได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้สำหรับสีแดงนะ เรามาดูอันต่อมานะ สีม่วง มันจะเป็นการลดความเสียหายจากอาวุธนะคะ 10% เมื่อเรามีบัฟควบคุมจริงๆภาษาไทยมันอาจจะงงเล็กน้อยนะ แต่ก็คือถ้าเรานะคะแบบเป็นตัวทองนะคะ ตัวม่วงหรือว่าตัวน้ำเงินเนี่ย เราก็จะโดนตีเบาลง 10% นั่นเองนะคะ โอเค ต่อมานะ เดี๋ยวมาดูอันขวาก่อนละกันนะ เมื่อโจมตีกลับสำเร็จนะคะ เราจะได้บัฟการลดความเสียหายนะ 10 วินะคะ จำนวนก็คือถ้า ลงแต้มไป1มันจะ 2.5 นะ ถ้า2แต้มก็5 แล้วก็3แต้มก็จะได้อยู่ที่ 7.5% นะ ก็คือเราจะโดนตีเบาลงนะคะ เวลาที่ เรานะได้ เราแพรี่ได้นะ เราจะได้บัฟ มาตรงนี้นะคะ 10 วิ ต่อมาอันนี้นะคะก็คือเป็นโจมตีกลับสำเร็จนะคะ แล้วเราจะสามารถหลบหลีกได้นะ ก็คือหลังจากที่เราแพรี่ได้นะ ปกติมันจะแดดไม่ได้นะ คือแพรี่เสร็จเราต้องการที่จะใช้ท่าทอง เราก็ต้องคลิกซ้ายไปเลยนะ แต่ถ้าเราต้องการ ที่จะแพรี่แล้วก็แดดนะคะ เราต้องใส่ พรสวรรค์อันนี้เข้าไปนะ เราก็จะสามารถแดดได้1ครั้งนะ ก่อนที่เราจะคลิกซ้ายโจมตีศัตรูนะ
Boing. You dropped your weapon. Boing. You dropped your weapon.
เราจะแบบชิปได้ทีนึงแล้วก็คลิกซ้ายนะ ต่อมาถ้าเราอัพสายม่วงต่อนะคะ มันก็จะเหมือนกันนะ ก็คือเพิ่มบัฟ ความเสียหาย เพิ่มบัฟการลดความเสียหายนะ นี่แล้วก็อัพไปถ้าเต็มก็บวกอีก 7.5 นะ แล้วอันสุดท้ายนะมันจะเป็น เมื่อโจมตีกลับสำเร็จจะได้ฟื้นฟูพลังกาย 115 นะ ก็คือถ้าเรา parry ได้นั่นเองนะ parry เสร็จแล้ว เราก็จะได้เลือดคืนมา 115 หรือว่าถ้าตัวละครเราเลือดเต็มแล้วนะคะ มันก็จะไปฟื้นฟูเกราะแทน สีม่วงก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นความเร็วช่วยเหลือบวก 3.3 ก็คือเราจะชุบไวขึ้นนะ อัพไปเต็มนะ มันจะอยู่ที่บวก 10% นะ ส่วนอันนี้นะ จะเป็นอันใหม่นะ มีชีวิตใหม่นะ ขั้วหยินมีชีวิตใหม่ก็คือคนที่ได้รับการชุบนะ จะได้ลดความเสียหายลง 35% เป็นเวลา 5 วิก็คือถ้า เราเป็นคนเราชุบเพื่อนนะ เพื่อนนะก็จะ โดนตีเบาลงนั่นเองนะ 5 วิตอนที่เพื่อนเกิดนะ ก็จะดีเหมือนกันนะอันนี้ ส่วนอันต่อมานะจะเหมือนกันเนาะ ก็คือความเร็วช่วยเหลือเพิ่มขึ้น ถ้าเราอัพไปก็ 10% นะคะ และอันสุดท้ายเหมือนเดิมนะ สีม่วงก็เลือกได้นะว่าจะไปด้านไหนนะ โอเค เรามาดูต่อกันที่สีเขียวนะทุกคน อันแรกมันจะหลบหลีกการใช้พลังงานและก้าวพริบตาอาวุธสั้นนะคะ คือใช้ energy นะคะ น้อยลง -5% นะ จากนั้น ก็ มาดูนะคะ อันบนนะ อันขวานะทุกคนก็จะเป็นความเร็วสลิงเพิ่มขึ้นนะ 8.33 ถ้าอัพไปเต็มก็อยู่ที่ 25 นะคะ แล้วก็อันนี้ระยะสลิงบวก 30 นะ อันนี้จะต่างจากเดิมเลยเห็นไหมว่า อันนี้มันจะไม่สามารถใส่แบบระยะสลิงบวกแค่ 10 อะไรอย่างเงี้ยได้แล้วนะ มันจะเป็นระยะสลิงที่บวก 30 เต็มแม็กเลยนะคะ แล้วก็ อันต่อมาก็จะเหมือนเดิมนะ ก็คือเพิ่มความเร็วสลิงนะ อันสุดท้ายของสายเขียวนะ มันจะเป็น ความเร็ว cooldown skill บวก 18 แบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเล่นด้านบนนะ ไม่อยากให้สลิงเร็วหรือสลิงไกลนะ ก็แนะนำมาด้านสายนี้ก็ได้นะคะ คือมันจะเป็นเกี่ยวกับฟื้นฟูพลังนะคะ คือฟื้นฟู energy นะ ทำให้เรา dash ได้ ไวขึ้น ได้บ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็มีอันนี้ที่น่าสนใจนะ คือในโหมดเอาตัวรอดเนี่ย เราจะได้ของเริ่มเกมนะ เริ่มต้นเกมเนี่ยมาเพิ่มนะ จะได้ยาเลือด 1 อัน ได้ยาเกราะ 2 อัน แล้วก็ได้สลิงมา 3 อันนะ โดยปกติแล้วนะ ในแพทที่แล้วเนี่ย เราจะได้สลิงแค่ 3 อันในตอนเริ่มต้นเกมนะ แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มนะ เราต้องอัพสายมาด้านนี้นะคะ โอเค ก็ตอนนี้ทุกคนแบบ มีการเหมือนขายของนะ ถ้ามาสายนี้ก็จะได้แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามาสายสีเขียวเส้นนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ของเริ่มต้นเกมนะ ก็น่าสนใจใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต่อมาจะเหมือนกันนะ ก็คือฟื้นฟูพลังเนาะ จะเหมือนกับ อันก่อนหน้านี้นะคะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นความเร็ว cooldown skill บวก 18 นะ อันนี้สำหรับสายสีเขียวนะ โอเค เรามาพูดต่ออัน สุดท้ายนะคะ คือสีฟ้า สีฟ้านี่ก็คือจะมาพร้อมกับความโชคดีแล้วก็เงินทองนะคะ เป็นอันสีฟ้านะ อันแรกเลยนะ ถ้าเราอัพมา1แต้มนะ มันจะ มีโอกาส เปิดได้ของดีๆนะคะ สำหรับเวลาที่เราไปเปิดกองทองหรือว่ากองเขียวนะ มันเพิ่มความโชคดีบวก 1,000 นะ แต่บวก1,000เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงนะ คือเกมมันก็จะบอกมาแค่นี้นะ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนละกัน ต่อมานะ มาดูอันล่างฟ้าอันขวานะ ก็จะบวกความโชคดีเข้าไปอีกนะ ถ้าใส่เต็มนะ มันก็จะบวกอีก600นะ รวมกับอันแรกก็เป็น 1,600 แล้วนะทุกคน แล้วถ้าเราอัพต่อนะ มันจะเป็นเกี่ยวกับ ได้รับเงินนะ เวลาที่เราทำ quest สำเร็จนะ มันจะบวกไปที่ 35% อย่างเช่นถ้าเราทำ quest 4,000 นะ บวกไปอีก 35 นะ ก็คือบวกไปอีก 1,000 นิดๆนะ ก็จะเป็น 5,000 ประมาณนี้นะ ก็น่าสนใจอยู่นะ สำหรับคนที่ ทำ quest ซื้อเบนต้นเกมอะไรประมาณเนี้ย ก็อาจจะมาเล่นสายนี้ก็จะได้เงินเร็วนะคะ แล้วก็อาจจะได้ของดีๆนะ เพราะว่าเพิ่มโอกาสเพิ่มค่า luck เนาะ อันต่อมาก็ เพิ่มค่าความโชคดีนะ เหมือนกันเลยนะ ถ้าอัพเต็มก็เพิ่มอีก600นะคะ อันสุดท้ายของสายฟ้านะ ก็จะเป็นสายสีฟ้านะ ก็จะเป็นทีมย่อยแชร์ส่วนลดนะ ก็คือบวก 8% นะ บวกที่เต็ม max นะ จาก patch ที่แล้วมันก็จะมีอยู่เนาะ ถ้าเราอัพเต็มมันก็จะบวก8 ส่วนอันนี้มันจะล็อกเลยนะ ถ้าเราต้องการอัพมันก็จะอัพให้เต็มเลยนะ เป็น 8% ต่อมา สีฟ้าอันซ้ายนะคะ อันซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับได้รับเงินนะ ได้รับเงินในเกมต่อวินะ ถ้าอัพเต็มนะคะ อัพไป3ขั้นเนี่ยก็จะบวก 45 ต่อ 10 วินาทีนะ อันต่อมาถ้าเราอัพอันนี้นะ มันจะบวก 1,500 ในเริ่มต้นเกมนะ ก็คือเกิดมาก็มีเงินเลยนะคะ ก็คือสายนี้นะ ถ้าคนที่อยากได้เงินต้นเกมเอาไปซื้อยาซื้อของมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือบวก 1,500 เลยนะ อันต่อมาจะเหมือนกันนะ ก็คือรับเงินเพิ่มนะ 45 แล้วก็ทุกๆ10วินะ สุดท้ายก็เป็นแชร์ส่วนลด 8% นะ โอเคค่ะ ก็นี่เป็นทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับ พรสวรรค์ทุกสายนะ ทุกอันเนาะก็อธิบายไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกไม่ถูกนะว่าเราควรจะใช้อันไหนดีล่ะ เกมก็คิดมาให้แล้วนะคะ ปุ่มนี้นะ ติดตั้งอัตโนมัตินะ สามารถกดได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ติดตั้งอัตโนมัตินะ มันก็จะเป็นสายที่ค่อนข้างจะคล้ายๆเดิมนะ คือเสถียรหรอ ก็น่าจะพูดได้ประมาณนั้นนะ ก็คือมันจะ เน้น โทสะในการ ใช้ ulti นะคะ ก็คือบวก 20% นะต่อวินาทีนะ มันก็จะทำให้เราได้ใช้ ulti บ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นแปลงโทสะความเสียหายนะ คือต้องตีเขานะ เราก็ถึงจะได้ ulti ไวขึ้นนะ อันนี้ อันสุดท้ายก็จะเป็น ถ้าเราใช้ ulti เราก็จะได้ต้านทานความเสียหาย 20% 10 วินะ สำหรับ สายที่เขาให้มาแบบเริ่มต้นนะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ ส่วนอันล่านะ สีเขียวที่เขาให้อัพก็จะเป็นสาย Energy นะ ก็คือฟื้นฟูพลังต่อวินะ แล้วก็มีในโหมดเอาตัวรอดเนี่ย เราจะได้ ของเริ่มต้นมานะคะ ก็คือเกิดมาเราก็จะได้มาพร้อมกับสลิง 3 อัน ยาเลือด 1 อัน ยาเกราะ 2 อันนะ แล้วก็ได้ลด cooldown 18% นั่นเองนะ สำหรับ สายนี้นะ ก็เป็นสายที่เราน่าจะเล่นสายนี้นะ คือสำหรับส่วนตัวนะ เราน่าจะเล่นประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นใกล้เคียงกับแพทที่แล้วที่สุดละ ถ้าเราอัพแบบนี้นะคะ ทีนี้นะทุกคน เพื่อนๆบางคนอาจจะอยากปรับเปลี่ยน talent เองนะ ให้เข้ากับตัวละครนั้นๆนะ เราก็สามารถทำได้นะคะ โดยจริงๆแล้วนะ สำหรับ ที่เราจะแนะนำก็คือให้เพื่อนๆนึกไว้ก่อนเลยนะว่าต้องการที่จะใช้อะไรเป็นหลักบ้างนะ พรสวรรค์อันไหนนะที่เราต้องการจะใช้เป็นหลักนะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆบอกว่าเราอยากจะที่parry ได้แล้วเราก็ dash ได้ใช่ไหม เราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องมาอัพชิ้นนี้นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถใช้พรสวรรค์แบบนั้นได้นะ ต้องการที่จะแบบ parry เสร็จก็ dash ได้ เราก็ค่อยมาอัพนะ พออัพเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหลือแต้มนะ 13 อย่างเงี้ย เราก็มานึกต่อนะคะว่า เรา อยากจะ dash ได้เยอะๆบ่อยๆไหมนะคะ ถ้าเราเล่นโซโล่เราก็ควรจะอัพเนาะ ถ้าเราเล่นโซโล่เนี่ย คิดว่าทุกคนอัพเต็มอะ ฟื้นฟูพลังอะ ถ้าสายโซโล่เนี่ย ก็อาจจะจำเป็นต้องอัพอะเนาะ เพื่อให้เราแบบใช้ ฟื้นฟูได้ครบนะ ทีนี้มันจะเหลือแค่5แต้ม เพื่อนๆก็อาจจะต้องมาเริ่ม manage แหละ ว่า จะเอา5แต้มนี้ไปอัพอะไรดีนะคะ ถ้าเกิดว่า คิดว่าลด cooldown skill นะ ก็มีประโยชน์นะ เพราะว่า เราจะได้ใช้ skill ได้บ่อยเราก็อัพไปนะ ทีนี้มันก็จะเหลือแค่4นะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบสายโซโล่เลยอยากจะสลิงได้ไกลๆนะ จะได้ตามคนได้นะ เราก็มาอัพเอานะคะ มันก็ครบพอดีนะ ก็คือได้เรื่องของระยะสลิงด้วยบวก30บวกกับ cooldown skill นะ แล้วก็ parry แล้วก็ dash ได้1ครั้งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบถ้าสายโซโล่อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะ ก็คือไม่ต้องไปเน้น โทสะอะไรมากมาย ถ้าสายโซโล่แบบที่เราเล่นปกติเราก็จะไม่ค่อยใส่ rate กันอยู่แล้วใช่ไหมจาก patch ก่อนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสายสีแดงข้างบนเนี่ยเราอาจจะไม่ใส่เลยก็ได้นะถ้าเราอิงจาก patch ที่แล้วนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันนะพวกค่า luck อะไรต่างๆนะปกติเราก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้วเนาะถ้าเล่นคนเดียวนะ ถ้าเล่นโซโล่คนเดียวนะเราอาจจะแบบไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เงินหรือว่าใช้ของขนาดนั้นนะมันก็แบบพอจะหาของม่วงอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ยากนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเนาะก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะอัพประมาณนี้นะหรือถ้าเพื่อนๆคิดว่า ไม่จำเป็นต้องสลิงไกลก็ได้นะคะก็อาจจะเอาแต้มเกี่ยวกับสลิงออกนะแล้วไปอัพ ข้างบนแทนนะก็จะเป็น2สายแบบนี้นะคือ ก็เน้นไปที่ รถ สามารถแดดได้เยอะๆนะคะแล้วก็ลด cooldown เนาะจะเห็นว่าถ้าเราโจมตีกลับนะคะเราก็ได้รับฟื้นฟูเลือดนะเหมือนเรามี sap ไปในตัวนะคะแล้วก็มี เวลาที่เราโจมตีกลับได้นะเราได้ปรับ ลดความเสียหายอีก10วินะก็คือถ้าเราสู้ 1-1 เนี่ยเราก็น่าจะค่อนข้างได้เปรียบเลยนะถ้าเราแบบว่าเลือกมาเป็นแบบนี้นะคะ โอเคแล้วก็อยากจะพูดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะก็คือสำหรับอันแรกนะที่เป็น เวลาเราใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ได้รับต้านทานความเสียหาย 20% นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวละครที่ สายแบบ CC นะซึ่ง เราจะแบบไม่ค่อยโดนตีอยู่แล้วอะตอนที่เราอันติแบบไม่มีใครมาตีเราอยู่แล้วหรืออย่างที่เห็นได้ชัดอะอย่างเต่านะคะถ้าเกิดเราเล่นเต่าใช่ไหมแล้วพอตอนเราอันติอะมันไม่มีใครมาตีเราอยู่แล้วอะต่อให้เรา ใส่บัฟนี้ไปนะก็ไม่มีผลใดๆนะคะก็คืออาจจะไม่ใส่ก็ได้นะแล้วเอาแต้มหนึ่งแต้มนี้ไปทำอย่างอื่นนะคะ <laughs> อาจจะแบบไปใส่ค่าโชคดีหรือใส่อะไรก็ได้นะแบบ หรือใส่เป็นรับโทสะรับความเสียหายอะไรไปก็ได้นะคะเพราะว่า รู้สึกว่าใส่ไปก็น่าจะไม่ได้ใช้นะเพราะว่ามันต้านทานความเสียหาย10วิใช่ไหม10วิแต่ทีเนี้ยเนี่ยเพราะว่าเราอันติอยู่ใช่ไหมมันก็ อยู่30วิอ่ะก็หมดพอดีนะ หมดไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ พรสวรรค์อย่างเต็มที่นะถ้าเกิด เราต่อให้เราอัพอันนี้มานะ เพราะตอนที่เราอันติอยู่เราก็เหมือนแบบ เราก็ไม่โดน damage อยู่แล้วอะ10วิใช่ไหมเพราะฉะนั้นใส่มาก็น่าจะแบบไม่มีผลเท่าไหร่นะคะ หรืออย่างบางตัวมัน ulti เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบถึกอยู่แล้วนะอย่างเช่นตัวละครน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ตัวที่เขา ยกตัวอย่างมาก็จะเป็นยักษ์อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนยักษ์แปลงเนาะ10วิก็อาจจะแบบก็ดีนะไม่โดนลุม โดนลุมก็อาจจะแบบยังโดน damage เบาอะไรประมาณนี้นะตัวที่น่าใส่ก็น่าจะเป็นตัวที่ ตัวแปลงตัวที่แบบมีโอกาสโดนลุมง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แค่บางตัวเท่านั้นนะที่รู้สึกว่าใส่ไปก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองดูอีกทีนะทุกคน โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือถ้าใครมีข้อแนะนำนะ จากที่เราได้อธิบายไปนะ อาจจะมีแบบข้อมูลใหม่ๆ ข้อมูลดีๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ